สวัสดีครับผมอัมพลชาสงวนครับวันนี้ มาอยู่กับผมครับ ทำเล้าไก่แบบบ้านๆนะครับต้อนรับ สมาชิกใหม่นะครับ วันนี้ ได้รับ น้องใหม่มานะครับ มาเรียนรู้การ เลี้ยงไก่นะครับเราเข้ามาดูกันนะครับ ตามเข้ามาดูเลยนะครับ นี่เลยนะครับผม แกะกล่องนะครับสั่งมานะครับอยู่ในหนึ่งคู่นะครับเดี๋ยวเข้ามาเลยนะครับ เอาเข้าไปข้างในนะครับ สั่งมาหนึ่งคู่นะครับผู้ส่งคุณ สุจินดานะครับ ตัวนี้เป็นพันธุ์ นี่เลยเอาออกมาเลย ตัวผู้กับตัวเมียนะครับ เป็นตัวผู้กับตัวเมีย เรามาดูว่าสายพันธุ์อะไร จับได้ไหมนะครับเดี๋ยว ขออนุญาตจับก่อนนะครับ ก็น้ำหนักก็ประมาณนี้ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวตัวเมีย ออกมาก็ขี้เลยนะครับ อันนี้คือ สั่งรับน้องมาจาก สระบุรี ตอนนี้เอาอันนี้ออกก่อนเข้าไป ก็หลังจากที่ น้องมานะครับตัวเมียก็ ประมาณนี้นะครับดูแข้งดูขา นะครับก็น่าจะ ไก่สาวที่จะพร้อมไข่ นะครับ จะพร้อมไข่ ส่วนตัวผู้นะครับ เป็นพันธุ์ โรสเลส นะครับพันธุ์แท้นะครับเป็นไก่พันธุ์แท้ สายพันธุ์ อเมริกา นะครับเป็นไก่ไข่นะครับ เป็นไก่ไข่ ตอนนี้ก็เพิ่งลงจากรถ ขนส่งมานะครับวันนี้ก็ เป็นเวลาประมาณ กี่โมง5 โมงนะครับอันรับน้องออกจากกล่อง นะครับ5 โมงก็พักให้ ดื่มน้ำเดี๋ยวมุมกล้องไปดูน้องดื่มน้ำนะครับ ตอนนี้หากินข้าวเฉยเลยนะครับ กินขี้แกลบ คือเฝ้ากินได้ล่ะ นี่ตัวผู้นะครับตัวผู้ พ่อพันธุ์ นะครับพ่อพันธุ์สีสวยงาม นะครับ เพิ่งลงจากรถนะครับมาจากสระบุรี นะครับ มาหนึ่งคู่นะครับเดี๋ยวจะ อัปเดตให้ฟังเรื่อยๆให้ดูเรื่อยๆนะครับสำหรับ วิวัฒนาการ นะครับแต่ละวันว่า น้องเป็นยังไงนะครับ หลังจากที่มาอยู่อำเภอบ้านแพง นะครับ ก็หัดเลี้ยงไก่นะครับหัดเลี้ยงไก่ท่านใดที่ อยากจะหัดเลี้ยงไก่เหมือนกันนะครับก็พูดคุยกันนะครับให้คำแนะนำได้นะครับตัวนี้ก็มือใหม่ นะครับมือใหม่หัดเลี้ยงไก่ ครับสองตัวแรกก่อนนะครับสองตัวคู่แรกก่อน อันนี้ลงมานี่ก็กินอย่างเดียว นะครับตัวนี้กินอย่างเดียวเลยนะครับ สงสัยตัวผู้น่าจะหิวน้ำ <laughs> น่าจะหิวน้ำมากเลยครับลงจากรถนี่ กินอย่างเดียวนะครับวันแรก มาอยู่อำเภอบ้านแพง นะครับ ขันทักทายกันแล้วนะครับกับ ไก่เพื่อนบ้านนะครับทักทายกันแล้ว ครับวันแรกก็ กินเลย ครับ อากาศร้อนนะครับผมอากาศร้อน เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตนะครับ ความเป็นมานะครับอัปเดตว่า จะเป็นอย่างไรนะครับหลังจากที่มา แล้วนะครับอีกประมาณ4ชั่วโมงนะครับเราจะ ให้อาหารนะครับให้อาหารเม็ด เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตในคลิปต่อไปครับผม สำหรับวันนี้นะครับท่านใดที่ เป็นแฟนไก่นะครับแฟนพันธุ์แท้ของไก่ หรือว่าไก่พันธุ์ไข่อะไรต่างๆนะครับก็ ฝากให้ความรู้ด้วยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับผมก็วันนี้ พอแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ